อ้าวนะครับ สวัสดีครับ ผมวชิราธรรมศรีธานะครับมื้อนี้มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาเข้าสวนของคุณพ่อนะครับ เป็นถิ่นกำเนิดบ้านเกิดของผมนะครับ นี่นะครับ คุณพ่อสุระธรรมศรีธานะครับ เป็นพ่อของผมนะครับมื้อนี้มีโอกาสเดินทางมาสวนบักพริก พ่อปลูกบักพริก เฮ็ดสวนหลายบ่พ่อปีนี้
หลายอยู่นี่แหละ
เฮ็ดหลายอยู่เนาะมีแต่บักพริกเป็นจังไดพ่อดกบ่
หลาย นกเนี่ยนี่
ดกคักเนาะโอ้เก็บจักรอบไปพ่อนี่
โอ้ยเก็บหลายแล้ว
เก็บหลายแล้วมันบ่ใส่นวัตกรรมการเกษตรของบริษัท
เก็บหลายเลย
PSK2005 จำกัดตัวนี้เห็นบ่งานของจุฬาตัวนี้เลยขวดเดียวเลย
นี่ละนี่ตัวนี้ละ ตัวนี้เลย ขวดเดียว
พ่อฉีดแบบไหนพ่อ
กะฉีดโคนธรรมดาเขานี่ละ
พ่นธรรมดาฉีดพ่นเป็นละอองนี่ละเนาะ
ฉีดละอองธรรมดานี่ละ
เป็นละอองธรรมดาพ่อจักมือฉีดพ่อ
เก็บมือ
เจ็ดมือฉีดเท่านึงเบิ้งบักพริกที่ละพี่น้องเบิ้งต้นบักพริกเบิ้งหน่วยบักพริกนะครับดกคากิหลีนะครับ
เก็บมือฉีดเลย หน่วยพริก มันบ่เป็นตาสีดอก
มันเป็นยังไงพ่อ
ผัวกับเมียผิดกันมันเก็บบ่ชนะ
ว้า วกับเมียผิดกันเป็นยังไงมันดกโพดมันเถอะ
มันทุกคนไม่ได้กินเขาง่าย
ว่าได้กินของง่ายเก็บตั้งแต่เช้าว่าได้กินของง่ายเลยมันหรอ
ไปมันกี่ข้าน
โอ้น่ารักแท้ไปไปไปมันนะครับผัวก็เก็บอยู่ฝั่งหนึ่งเมียก็เก็บอยู่ฝั่งหนึ่ง
เก็บแล้วก็ว่า
ย่านบ่ท่าน ฉะนั้นแล้วเมื่อนี้พ่อผมมาโอกาสผมมาสอบถามพ่อการที่เฮาที่ปลูกพริกได้ผลนี่ก็คือเฮาเริ่มฉีดตั้งแต่พริกอายุจักมือพ่อ
บักพริกอันไหนบักพริกมันนี่บ่
แม่นเฮาปลูกไปแล้วจักมือเฮาฉีด
เขา เก็บมือ
เจ็ดมือเฮาฉีดได้เลยเพราะว่าเฮาแต้มบักพริกลงไปแล้วบักพริกติด
แม่น เนี่ยบักพริก บักพริกเก็บ
เฮาสามารถฉีดได้เลย
ฉีดได้เลย
ฉีดรอบแรกเป็นได้พ่อฉีดรอบแรก
โอ้ฉีดรอบแรกก็บ่ปานไหนออก
ว่าปานไหนมันกำลังปรับโครงสร้างอยู่
มันกำลังปลาโค้งสางอยู่
ฉีดรอบที่สองพ่อ
รอบที่สองนี่ตึบขึ้นเลย
ตึบขึ้นเลยมันเถอะหลังจากเจ็ดมือไปนะคะฉีดรอบแรก14 มือว่าฉีดรอบที่สองบักพริกมันได้โครงสร้างแล้วมันดีโตขึ้นเลยมันเถอะพ่อ
ได้โค้งสางเลย ดีโตขึ้นเลย
ถ้าเกิดว่ามันเป็นดอกขาวจนโพนอยู่นี่มันออกดอกเข้าฉีดบ่พ่อ
ฉีดกันแห่งน้อยยก
ฉีด นี่ฉีดแค่กันแต่ว่าหางด้วยดอก
แห่งน้อยยกกันนะ
โอ้โหเอาตัวนี้ตัวเดียวเลย
ตัวนี้ตัวเดียว
โอ้โหนะครับฉะนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องบางคนบอกว่าบักพริกเป็นดอกก็ต้องฉีดนะครับพ่อบอกว่าฉีดได้เลยเพราะว่าอย่างที่เพราะว่านวัตกรรมตัวนี้เพิ่นประกอบนะครับเพิ่นแยกสัดส่วนของสารต่างๆให้มา
ฉีดได้เลย
balance กันพอดีให้มันสมดุลกันพอดีแม่งฉีดมันดกบ่พ่อ
แห่งฉีดแห่งยก
เอาละมื้อนี้การันตีเลยตัวของพ่อของผมเองผมอยากให้พ่อแนะนำให้กับคุณกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่บ่ทันได้ใส่สินค้าตัวนี้นะพ่อ
ใส่ตัวนี้เด้อนี่เด้อนี่กันเนี่ยผู้ใดผู้พริกบักเขียบักหยังจะสร้างนี่
ครับ
ใส่ตัวนี้ละนี่ แน่นอน
แน่นอนแน่นอนยกโปกันนะแน่นอน
ยกโป้เลยผัวกับเมียผิดกันเนี่ยเจ็บว่าชนะ
ผัวกับเมียพี่ก็จะไปบอกท่านเขาจะบ่ใส่เอาโอเคขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้ในเรื่องราวของการปลูกพริกปลูกถั่วปลูกบักเขือนะครับพูดหลายเลยพี่น้อง
โอ้ยปลาบักเขียแห่งยก
บักเขือแห้งโลกนะครับผมก็นั้นไปทายทำไปแต่ว่ามื้อนี้นะครับมาเบิงสวนบักพริกซะก่อน
ชวนบักพริกเสียก่อน
นะครับซึ่งตัวผมการันตีเองเลยนะครับผมเองก็ได้เข้ามานะครับแล้วพี่น้องท่านใดที่ต้องการสินค้าตัวนี้นะครับสามารถสอบถามได้กับตัวแทนทั่วประเทศ หรือตัวผมเองนะครับวชิระธรรมศรีท่านะครับสาขาจังหวัดนครราชสีมาคุณจิรนาธรรมศรีท่าก็ได้นะครับรับมื้อนี้ผมและกับคุณพ่อครอบครัวธรรมศรีท่าสวัสดีทุกท่านงามๆครับสวัสดีครั
ดีคร บั
บ
เอา ไปไว้มัน มันสูงก็ต้องพูดนั่น